เฮ็ดดีๆ แล้วก็ตัดออก ตัดเคิ่ง บ่ตัดเคิ่ง ตัดไปหารสามมื้อนี่ พุ้น เขาสิยกมื้ออื่นแล้วว่า เดี๋ยวพามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ต่อกัน มื้อเดี๋ยวพามาเบิ่ง เราเอาเครนยกอันนี้ มาหำแด่มา กำลังตัดให้เราตัดกัน ตัดสามท่อนแล้วว่า คือสิทธิ์ทั้งผู้หลายเลยลูกพี่ เออ อย่าเลี้ยวดูลูกพี่ อย่าเบี่ยงซ้าย อย่าเบี่ยงขวา เลี้ยวลงอีกแล้ว เออ นี่แล้วสิบิดลงอย่างเดียวเลย บิดลงซ้ายอย่างเดียว ไปบ่ พอลูกพี่พอ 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 โอ้ สุดยอดอีหลีเลยว่ะ ยก บ่ต้องเปิดฝาท้ายหลายที่หลายบึ้มเลย ฮอดหม่องรีบหายปึ๊ด บ่มีฮอดดินเดียว่า ไปลูกพี่ ของแท้เนาะคันนี้ มักถ่ายแต่เราเลย เพราะว่ารถสุดดี สุดประเทศเนาะ ขึ้นล้อมันได้ลูกพี่ ก็คือเฮ็ดล้อมันขวางไปข้างนั้นลูกพี่ ขึ้นล้อมันนี่ เบียดคลองไม้เตะ นี่เราสิพยายามเหยียบคลองไม้เลย เอาดินล้อหน้าป้านลงแล้วว่า เอาล้อหน้าปาดลงมา เสียงดังกักมึง ไอ้หลง 10 สปีดคันนี้ เกียร์ 10 สปีดแล้วว่ะ ถามลงวันนี่ เกียร์เดิม เกียร์เดิม เครื่องเดิม เฟืองท้ายเดิม 10 สปีดเป็นอะไร เขาก็บ่รู้ดอก เพิ่นว่า 10 สปีดกับ 10 สปีดนำเพิ่นเท่านั้นล่ะ รถไถบ่ได้ดันยากเด้ หายดิบ ดันกันมันห้าหน้า ดันแน่จากจักหน่อยแล้วว่า พอไป คันแล้วม้วนดินนี่ดี มันเสร็จแล้วแต่งใหม่แล้ว m108 นี่ของบิ๊กตู้นี่ 10 ล้อแกก็มีเด้ แต่ไม่ได้เอามา เอาแต่รถไถมาก็พอดอกแล้วว่า คนผู้เดียวจะมาขับรถสองคันสามคันเป็นไปบ่ได้ดอก แม่นบ่ลูกพี่ เออ คือเข้าดีแท้ สองคันเด้ พุ้น สองคันคือเก่า ยังบ่หนีไปไส เป็น 88 ดักลงเลือกเลยเป็นลูกพี่เห็นว่าก็ได้ นั่งกันนะข่อย ยืนได้เถอะปวดเอว ใครในแต่บ่แดดเขาคือว่าฝนสิตกมื้อนี้ คือว่าพายุเข้า คือบ่มีพายุพายุอิหยัง มีพายุครึ้มซื่อติ รถมันคันใหญ่มันก็ ส่งคือบ่ได้เหยียบแห้งเลยเพราะน้ำหนักตัวมันเยอะ ธรรมชาติก็เหยียบคือกันล่ะคันเป็นรถน้อยก็เสียงขับป้ายพุ่นแหละนี่พี่น้องเอ้ย นี่แค่นี้มันคันใหญ่ เด้อ ลงไปเลือกได้ลูกพี่ถอยบ่ขึ้นเด้ ย่านดีมันสไลด์มันยังฟัง ใครมา ไอ้น้องเดียวมันมาบ่ เสียงลั่นมาแล้ว มาเลยมาเลยเดียวมาเลย มาเลยมาเลยมาแม่เว้นมันมาแม่ เว้นมันมา มาเบิ่งรถไถไปก่อนเฮา ลงไปให้หน้าเด้บิ๊กตู่บ่ไผซอยจะได้เด้อมันแมคโคร ไปหัวสุมงให้หน้าพอแห้งพอแห้งเด้ พอพอพอ เดี๋ยวถ้าเบิ่งน้องเดียวที่เขาฮอดบ่ ให้เขาเข้ามาไปดูพี่พ่อไป อยู่แกเอิ้นเขาได้ไป ยังบ่พอเด้ เขาอยากเท่ได้10 ล้อ เหลือสามคันเด้ 10 ล้อมื้อนี้ เปลี่ยนกันมา เด็กก้าเกม ยางลอกเบิด เด็กก้าไปเปลี่ยนยางอยู่ เดี๋ยวมาใหม่แล้ววะ เดี๋ยวไปค่อยเปลี่ยนยางก่อนแล้ววะ เพื่อให้ไอ้จอนมาแทน บิ๊กตู้ก็มา บิ๊กตู้รถจอดไสบุ เข้าไปลูกพี่ นั่นบีบแตรเอิ้นเขาเด้ เอาเทื่อเดียว เทื่อเดียว เทื่อเดียวสามคันเลยแม่นบ่ จังบ่ได้นั่น ก็รถ 10 ล้อออกกันอยู่ได้อยู่สามคันแล้ว ไป ทางเส้นสิได้เข้าแล้วล่ะ มาเดียวมาบัดนี้ ยังบ่ให้สัญญาณติลูกพี่ ลูกน้องพร้อมไว้เลย ลูกพี่ยังบ่พร้อม เฮ็ดทางให้ดีๆ แล้วว่า อย่าใส่หลุมนี่ลูกพี่ ข้างหน้าจะนี่ละ มีการดุดลงอีก เอาไป เอาไป ว่าไปมอได้เด้อลูกพี่ มันต้องใกล้เขาได้เด้ ขามันสิตำขาเขาเด้ โอ้ย อุ้ย กลับรถมอเถอะลูกพี่ ไป เอาแบบใด เอาท่าใดอีก หลายท่าแท้เจ้า ลูกน้องจะเข้าไปเอาไป ยัง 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 เดี๋ยว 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 เอาดีจักบาทก่อนละว่า <coughs> นะ ได้แท้บาดนี้ เฮ็ดให้ดีปานนี้บ่ฮอดหม่องระวังเด้อละว่าเด้ เห็นบ่ เฮ็ดให้ดีปานบ่ฮอดหม่องระวังละว่า เลย เลย ไปเลย คิดนั่งไง ไป ไป เลย เลย พอ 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 พอละพอ เออ แจ๋ว ฮอดลิฟต์ ทางบุญให้หำแหล่เราไป รถเราแรง รถเขามาแรงเข้ามาทางพี่ แรงบ่แรงคันนี้ก็ 26 กูเด้ เดี๋ยวไป เอาละ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง เบิดแล้วละ เต้นงับๆ คืออะไร ติดกระบะบ่เลยว่า บ่ติดคือเก่าล่ะ รถคันเก่า ไผบอกว่าปูผ้าคือหมู่ มาปูผ้ายางอยู่บ่ติดเด้ ติดไหมติ เด้ บ่ติดเท่าใดดอก ว่าไปเลย ผ่าน ผ่านไปเลย แจ๋ว ติดบ่ละวะ บ่ติดดอก เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ